สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมาพามาชมบอนสีบ้านพี่สุนันท์นะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่พี่สุนันท์บอกตำแหน่งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรก่อนนะคะ อันดับแรกนะพี่พี่สุนันท์บอกก่อนจ้า
อ่าอยู่ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บ้านป้านันนะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ
ค่ะอ่ะพี่นันแนะนำลูกค้าได้นะจ๊ะพี่นันถือกล้องก่อนเดี๋ยวป้าแมวรับโทรศัพท์ก่อนนะ
อ่าจ้ะ อ่าโอเคค่ะ
แนะนำไปเลยจ้ะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาต้นต้นแรกๆกันเลยเนาะอ่าจะเป็นไอ้ ต้นนี้เลยศิลาหุ้มทองต้นนี้เลยนะคะศิลาหุ้มทองป้านันให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีสี่กระถางนะคะ มีสี่กระถางนะคะ สวยๆทุกกระถางเลยนะศิลาหุ้มทองนะคะ อ่าแล้วก็มาต่อด้วยเพชรเจ็ดสีต้นใหญ่ๆแล้วนะ มีป้ายนะคะ เพชรเจ็ดสีป้านันก็ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะ ไม่เล็กแล้วนะ แล้วมาต่อกันด้วยเท้าจันทชน เท้าจันทชนป้านันให้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ เท้าจันทชนให้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะ มีอยู่สามต้นนะคะ ตู้นี้มีอยู่สามต้นนะ เท้าจันทชนนะคะ แล้วต่อด้วยเจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิไซส์นี้สวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ไซส์นี้นะ ให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วต่อกันด้วยนพเก้า เอาต้นไหนดี มีกี่กระถาง โอ้หลายถางอยู่ อ่า ดังๆ สวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะ ไซส์นี้ป้านันมีอยู่ที่สามกระถางนะคะ ไซส์ใหญ่ป้านันขออยู่ที่หกร้อยนะคะ ไซส์นั้นอยู่ที่หกร้อยนะ อ่า แล้วมาต่อกันด้วย อ่า นางรากสดไปป้ายกันเลย นางรากสดไปป้ายต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ป้ายสวยมากเลยนะ ป้ายสวยมากเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ มีสองกระถางนะคะ นางรากสดนะคะ มีสองกระถางนะ ป้ายป้ายนะคะ อ่า แล้วต่อไป จะเป็นองค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันป้านันก็ให้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะคะ ให้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะ ด่างๆกันเลย มาต่อกันด้วยหมอสีน้อย หมอสีน้อยป้านันให้อยู่ที่ ห้าร้อย บาท ให้อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ มีสามกระถางนะคะ หมอสีน้อยมีสามกระถางนะ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อกันด้วยพรหมพิมาน พรหมพิมานป้านันให้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ สี่ร้อย บาทนะ ป้ายๆด่างๆกันทุกใบนะ มีสามกระถางนะคะ ป้านันมีมาแบ่งปันอยู่ที่สามกระถางนะคะ ต่อกันด้วยสุดรัก สุดรักนะคะ มี ห้า มีสี่กระถาง ป้านันให้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ดังๆ สวยๆกันเลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอากระถางนั้นป้านันให้อยู่ที่แปดร้อยใหญ่กว่าเขานะคะ น้องใหญ่กว่าเขานะต้นนู้นนะ บอกป้านันนะว่าจะเอาต้นไหนนะ อ่าต่อกันด้วยชมพูทวีป สวยๆเลยป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะป้ายๆสวยๆกันเลยนะ มีลายกระถางนะชมพูทวีปนะของป้านันมีหกกระถางนะคะสวยๆกันเลยนะแต่ละกระถางสวยๆกันทั้งนั้นเลย สวยทุกกระถางนะคะ ด่างกันทุกกระถาง อ่าต่อด้วยมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ อ่า สามร้อยห้าสิบสำหรับถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบอ่าถางนี้มันมันเป็นไม้แยกหน่อนะป้านันให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะถางนี้นะ อ่าต่อกันด้วยอสงไขยอสงไขยป้านันให้อยู่ที่อ่า หกร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบป้านันมีสองกระถางนะคะด่างๆสวยๆต้นใหญ่กันแล้วนะ มีสองกระถางนะกระถางหกร้อยห้าสิบนะคะ อ่ามาต่อกันด้วย อ่า ยาติกาต้นนี้น้องชื่อยาติกาอ่ะป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะยาติกานะคะมีถางเดียว อ่าอันนี้หลวงปู่ภูป้านันให้อยู่ที่อ่าถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ ป้านันให้เซลเซล อึ๊บ มหาเศรษฐีถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะใหญ่ๆสวยๆกันแล้วนะ อ่ามาต่อมาต่อ เท้าลำไพเท้าลำไพต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เท้าลำไพด่างๆต้นนี้ให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบ อ่าจังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยนะคะ ไลน์นี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยมีสี่กระถางเท่านั้นนะ ไลน์นี้ป้านันให้อยู่สี่กระถางนะคะกระถางละสี่ร้อยนะ ต่อด้วยสีกาญจนาภิเษกป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะสีกาญจนาภิเษกนะคะสวยๆนะ ต่อด้วยทุ่งรัตนาทุ่งรัตนามีสามกระถางนะคะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะกระถางละสามร้อยห้าสิบนะคะ สวยๆเลยนะสวยทุกกระถาง แล้วก็จะเป็น สาววาลินสาววาลินป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะสวยๆใหญ่ๆกันเลย มาต่อกันด้วย ต้นนี้ หมอชาญยุทธหมอชาญยุทธป้านันก็ให้อยู่ที่ หกร้อยบาทนะคะต้นนี้นะต้นนี้ใหญ่นะคะต้นนี้หกร้อยบาทนะคะ อ่าต้นนี้ใหญ่กว่าเขาเพื่อนป้านันให้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่ก่อนเป็นพันเลยนะต้นเนี้ย พันห้าด้วยซ้ำมั้งอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะวันนี้ป้านันให้เซลเซลเจ็ดร้อยห้าสิบรีบกันเลยนะ อันนี้เศรษฐีพันล้านป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ มาแบ่งปันให้อยู่ที่หนึ่งกระถางหนึ่งห้าร้อยห้าสิบนะ ต้นนี้จะเป็น ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญมีสองกระถางป้านันให้อยู่ที่ ทรัพย์เจริญให้อยู่ที่กระถางละห้าร้อยอ่ะให้อยู่ที่กระถางละห้าร้อยทรัพย์เจริญนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละห้าร้อย อ่าต่อด้วยต่อด้วยนะคะแก้วมังกรกระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยนะแก้วมังกรต้นนี้นะคะใหญ่แล้วนะ ป้านันเอื้อมไม่ถึงนะคะใหญ่แล้วนะคะให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท อ่าต่อด้วยอันนี้ แดงสยามแดงสยามป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะ ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ อันนี้จะเป็นสิริพรสิริพรป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะมีสองกระถางเด้อ สิริพรมีสองกระถางนะ อันนี้จะเป็นตะวันชิงภพตะวันชิงภพป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางนี้นะใหญ่นะ อันนี้จะเป็นฉลองกรุงฉลองกรุงป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยวันนี้นะ อันนี้จะเป็นสิริโชคสิริโชคป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะวันนี้ให้อยู่ที่สามร้อยบาท สวยๆกันเลย มาต่อกันด้วยชายชนใหญ่ๆกันเลย ชายชนต้นนี้ป้านันต้นใหญ่เลยนะไปเปลี่ยนกระถางเอานะป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะใหญ่ต้นนี้เลย อ่ามาต้นนี้เล็กหน่อยอ่าต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะป้ายทุกใบนะให้สองร้อยบาทนะคะ อ่ามนสวรรค์มนสวรรค์ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะ กระถางนี้สวยๆเลยนะ สวยๆเลย ต่อด้วยเหลืองเงินทองนาคสามร้อยบาทเหลืองเงินทองนาคสามร้อยบาทนะคะ อันนี้เหลืองกาญจนาเหลืองกาญจนาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะมีไม่มากนะรีบเลย พันดาวใหญ่ๆกันเลยพันดาวใหญ่ๆป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทพันดาว อ่าต้นโน้นจะโอ้ยเอาไม่ถึงเนาะ ต้นนี้จะเป็นดาราสีสวรรค์ดาราสีสวรรค์ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับต้นนี้นะ สามร้อยห้าสิบบาทเลย อ่าต่อกันด้วยต่อกันด้วย เกษตรศาสตร์ต้นนี้เกษตรศาสตร์ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยนะคะเกษตรศาสตร์นะคะ เกษตรศาสตร์รีบกันเลยนะมีต้นเดียวนะคะ บอนกาบนะคะต้นนี้จะเป็น นางตะเคียนทองป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆกันเลย ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ ต้นนี้จะเป็นสำเภานาคสำเภานาคนะคะสามร้อยบาทนะ สำเภานาคใหญ่ๆกันเลย สำเภานาค ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นสีแสงประภัสสรแสงประภัสสรป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแสงประภัสสร แบ่งปันให้หนึ่งต้นนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นขุมทองขุมทองนะคะให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะขุมทองนะคะ ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท อันนี้จะเป็นเอกราชเอกราชป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสวยงามแล้วนะใบเบ้อเร่อกันเลย ต้นนี้จะเป็นเศรษฐีสุพรรณเศรษฐีสุพรรณต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะเริ่มกัดสีกันแล้วนะ ต้นต่อไปต้นต่อไปนะคะ เพชรมณฑลต้นนี้น้องชื่อเพชรมณฑลนะคะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะ เพชรมณฑล ต้นนี้ล่ะต้นนี้ตะวันทอแสงตะวันทอแสงป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ตะวันทอแสง อ่าต่อไปต่อไปมีแต่สวยๆอ่ะอ่ะต้นนี้ น้องเป็นนางไหมป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะสวยๆกันเลยสวยๆกันเลยป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาท ต้นนี้จะเป็นพญาจักรีพญาจักรีป้านันให้อยู่ที่ ต้นนี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบอ่ะต้นนี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบพญาจักรีนะคะ อ่ะต้นต่อไปต้นนี้จะเป็นทรัพย์เศรษฐีทรัพย์เศรษฐีป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะต้นนี้นะทรัพย์เศรษฐีนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะ อันนี้จะเป็นกนกพรนะคะกนกพรเลย กนกพรป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะสวยๆกันเลยนะยิ่งโตยิ่งสวยเลย เท้าลำไพแผงเท้าลำไพแผงต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบเลยนะสองร้อยห้าสิบนะ อ่าอันนี้ใหญ่กว่าป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะสวยเลย เท้าลำไพแผงสามร้อยห้าสิบนะต้นใหญ่ อันนี้จะเป็นเงินแสน เงินแสนเขากำลังกัดสีมาแล้วนะต้นนี้นะคะเงินแสนนะคะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยต้นนี้นะ วันนี้ให้พิเศษอย่างละนั่นนะคะ นี่จะเป็นเดือนเมษาต้นนี้ใหญ่ๆเลยฟอร์มตั้งแม่กันเลยนะคะให้อยู่ที่สี่ร้อยบาท แล้วต้นนี้สงขาสงขาก็ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะดูใบนะคะ ใบนะคะให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะไซส์ตั้งแม่กันนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเทพทรงธรรมอันนี้ก็ไซส์ตั้งแม่อยู่ที่สี่ร้อยบาทเหมือนกัน อ่า ดูนะสวยๆกันเลยเดี๋ยวป้านันพาดูภาพสวยๆกันเลยเดี๋ยววันวันนี้ป้านัน เปิดแค่ตู้นี้นะ สวยๆกันเลย ใครเอาต้นไหนบอกป้านันนะคะ เดี๋ยวป้านันวันนี้ขายตู้นี้ก่อนตู้ไม้ด่างนะคะ อ่าตู้นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้านันเดี๋ยวพามานั่นใครสนใจต้นไหนเดี๋ยวค่อย ทักป้านันมา ตู้นี้ก็มีอีกป้านันเอาไว้ ให้ลูกค้าทักมานะต้องการต้นไหนทักมานะคะ อันนี้พาชมไปก่อน วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวป้านันบอกเบอร์พ่วงท้ายก่อนนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า จ้าเบอร์ป้านัน add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยนะโทรมาได้เลย จ้าป้านันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่เป็นบอนสีบ้านพี่สุนันท์นะคะสวยๆนะคะป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่สุนันท์นะคะ สวัสดีจ้า